สวัสดีครับ เพื่อนๆ และพี่ๆทาง YouTube วันนี้ทางสวนของเราได้มานำเสนอ <coughs> เกี่ยวกับฝรั่ง พันหงเป่าสือ จากเมื่อคลิปที่ผ่านมา ได้สองเดือนครึ่ง แต่มาวันนี้ได้ประมาณสามเดือนครึ่ง จะบอกว่าสี่เดือนก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าสี่เดือนเนี่ย ยังไม่ถึงสี่เดือนนะครับ เพิ่งได้ สามเดือนครึ่งครับ สามเดือนครึ่ง คลิปที่แล้วสองเดือนครึ่ง มาคลิปนี้ได้ สามเดือนครึ่ง ดูความ เจริญเติบโตของ ของฝรั่งพันธุ์นี้นะครับ ดูความเจริญเติบโตเมื่อครั้งก่อนสองเดือนครึ่ง มาครั้งนี้สามเดือนครึ่ง ดีฮะ เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนและพี่ๆทาง YouTube ให้ได้ดูว่าฝรั่งสามเดือนครึ่งโตได้ขนาดนี้ครับ เนี่ยโตโตมากเลยครับ อ่าโตมากเลยนะครับผม เนี่ยฝรั่งสามเดือนครึ่ง ฝรั่งพันหงเป่าสือนี่ เขาบอกว่ามันไม่ติดลูกนะฮะมันไม่ติดดอกไม่ค่อยออกดอก ไม่ใช่นะครับผม ดูนะครับ นี่ครับดอก เนี่ยติดดอกทั้งนั้นเลย ทันทีที่ เขาแตกยอดใหม่เขาจะมีดอกออกมาทันทีนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะดูดอกเลยครับ คลิปเมื่อก่อนสองเดือนครึ่งแต่คลิปนี้สามเดือนครึ่งนะครับ ดูดอกนะครับผม นี่ฮะดูดอก นี่ครับ ผมจะให้ดูความเจริญเติบโตของฝรั่ง พันธุ์นี้ ซึ่ง ทางสวนของเราเนี่ย ปลูกไว้เนี่ยสามเดือนครึ่งครับ เนี่ยฮะฝรั่งสามเดือนครึ่งโตได้ขนาดนี้นะครับ เนี่ยสามเดือนครึ่งอะโตได้ขนาดนี้นะครับ ทางสวนของเราดูแลใส่ใจ ใส่ปุ๋ย ก็ก็ทางสวนเรานี่ก็ลืมบอกไปว่า ปุ๋ยของเรา ใช้ปุ๋ย เร่งต้นนะ เรียกว่าเร่ง ปุ๋ยสูตรปุ๋ยเนี่ย สูตรปุ๋ยสูตรสิบหก สิบหก สิบหก ใช้เร่งต้นนะฮะ ใช้เร่งต้น ในระยะสามเดือนครึ่งเนี่ยใช้ใช้ปุ๋ยสูตรนี้ตลอดสูตรสิบหก สิบหก สิบหกครับ นี่ครับ ที่มามาถ่ายทำคลิปครั้งนี้ก็สามเดือนครึ่ง เขาติดดอกอะ นี่ครับ ติดดอก นี่ฮะติดดอก เนี่ยออกดอก พร้อมติดลูกได้ตลอดเวลานะฮะ อันนี้ผมถ่ายให้เพื่อนๆและพี่ๆทาง YouTube ได้ดูนะครับว่า อ่า ไม่ว่าจะสองเดือนครึ่งหรือสามเดือนครึ่ง ก็พร้อมติดดอกออกลูกได้หมด นี่ครับ ดูนะครับ แต่ผมถ่ายคลิปให้ดูเพื่อเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูพี่ได้ดูว่า ฝรั่งพันธุ์นี้ มันดกนะครับไม่ใช่ไม่ไม่ดกนะครับ ดกนะครับ ดกนะครับดก เนี่ยติดทุกทุกต้นเลยฮะ ทั้งสวนเราปลูกไว้ประมาณ ห้าสิบต้นฮะ พันหงเป่าสือห้าสิบต้น เนี่ย นี่ครับดูได้เลยครับ การเจริญเติบโต เนี่ย ไม่ธรรมดานะครับ นี่ครับ นี่ฮะ สามเดือนครึ่ง นี่ฮะดูไว้เลย การใช้ปุ๋ย สูตร ตามแบบฉบับของสวนบุญญนุช มันก็จะได้แบบนี้ครับ นี่ครับ จะได้แบบนี้ ได้ความเจริญเติบโต ได้ ได้บำรุงได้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  ได้แล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตร บำรุงดอกบำรุงต้นไปพร้อมๆกัน เป็นปุ๋ยอินทรีย์ มูลค้างคาวครับ เนี่ย เนี่ยติด ดอกครับผม ติดดอก ถ้าเราไม่ปิดทิ้งเนี่ยติดดอกออกลูก ติดลูกทุกต้นครับ นี่ฮะ มีเห็นตลอดนะครับผม มีตลอด พอผมถ่ายทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ได้ดูเสร็จแล้วผมก็จะปิดลูกทิ้งนะครับ ไม่ได้เก็บไว้นะครับผมเพราะมันยังไม่ถึงเวลาที่จะ ยังไม่ถึงเวลาที่จะ <coughs> เก็บเขาเอาไว้ เพราะว่าต้นเขายังเล็กมากฮะ ไม่ใช่ว่าเล็กต้นเขาโตแล้วแต่ว่าอายุของเขายังไม่ได้นะครับผม อายุของเขา ถ้าจะให้ติดลูกนี่ก็ต้อง แปดเดือนไปแล้วนะแปดเดือนไปแล้ว หลังจากแปดเดือนไปแล้ว ถึงจะเอาไว้ติดลูกได้ แต่ว่า ด้วยความเจริญเติบโตของทางสวนบุญยนุช ผมว่าจะให้เขาติดลูกไว้สักสองสามต้น ผมจะดูว่าต้นไหนที่สมบูรณ์ที่สุด ต้นไหนที่สมบูรณ์ที่สุด ต้นไหนที่สมบูรณ์ ที่สุดและเจริญเติบโตมากที่สุด ผมจะเอาไว้ ติดลูก สักสามสี่ต้น เพื่อจะได้ชิม เพื่อจะได้ชิม ชิมว่ารสชาติของ ของฝรั่งพันธุ์นี้ที่ปลูก ไว้ที่สวนบุญยนุชที่อำเภอโคกเจริญเนี่ย รสชาติจะเป็นยังไงครับ ผมได้ผมจะคัด เลือกดูต้น ต้นที่สมบูรณ์ ที่สุดของทางสวนเรา ว่าทั้งหมดมีกี่ต้น เอาต้นที่โตที่สุดประมาณสักสามสี่ต้น เอาไว้ให้ติดลูกไว้ชิม สักต้นละลูก ก็พอครับ นี่ครับ ไม่ได้คุยนะครับเนี่ยหลักฐาน การติดลูก จากคลิปที่แล้วสองเดือนครึ่งมาคลิปนี้สามเดือนครึ่ง นี่ครับสามเดือนครึ่ง พร้อมที่จะติดลูก ได้ตลอดเวลาครับ ถ้าใส่ใจ ใส่ปุ๋ย แล้วก็ ให้น้ำตาม แบบฉบับของสวนบุญยนุช อ่าก็จะได้แบบนี้ครับผม นี่ครับหลักฐาน พร้อมติด ลูกได้ตลอด ออกดอกแล้วครับ นี่ฮะออกดอกแล้ว ดูความสมบูรณ์ของของของฝรั่งพันธุ์นี้ฮะ อ่านี่ครับที่เขาบอกว่าไม่ดกไม่ดกดูครับ ดกไหมครับ นี่แค่สองเดือนครึ่งนะครับ <coughs> นี่แค่สามเดือนครึ่งขอโทษที คลิปที่แล้วสองเดือนครึ่งคลิปนี้ ล่าสุดนี่สามเดือนครึ่งอ่ะดูดูดูดอก นี่ฮะ เมื่อผมถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ดูแล้ว พี่ๆทาง YouTube ได้ดูแล้วนะก็ จะปิดดอกทิ้งนะครับผมนี่ฮะ มีให้มีให้มีให้ดูตลอดครับ ดูความเจริญเติบโตของเขา นี่ครับ ต้นของเขานะครับ เนี่ย สามเดือนครึ่ง ติดดอกขนาดนี้นะครับผม นี่ครับ <coughs> ทุกต้นนะ ไม่ได้ต้นเดียวนะครับผมนี่ทุกต้นนะครับ นี่ครับ ทุกต้น นี่ครับทุกต้นครับ เนี่ยดูความเจริญเติบโตของเขาทุกต้น ทั้งหมดมีห้าสิบต้นนะครับทางสวนเรามีห้าสิบต้น เพื่อนดูเลย ติดดอกทั้งนั้น นี่ครับ เพราะการดูแลใส่ใจใส่ปุ๋ยใส่น้ำของสวนบุญยนุช ก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่ครับ ดูครับ ดูความ เจริญเติบโตของเขา ว่าทางสวนเราทำได้ขนาดไหน นี่ฮะของจริงไหมครับ ดก นี่แค่สามเดือนครึ่งนะครับดกขนาดนี้นะครับ ดูได้เลยครับผม ดกขนาดนี้นะครับ สามเดือนครึ่ง ถ้าผมปล่อยไว้สักแปดเดือน แล้วทำติดลูกเดี๋ยวจะขนาดไหนเพื่อนๆต้องคอยชมครับ คอยชมและติดตามทางสวนของเรา ถูกใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในทำการในทำคลิป ครั้งต่อไปของสวนของเรานะครับ ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆ พี่ๆทาง YouTube ที่กดติดตาม เป็นกำลังใจ ให้กับทางสวนบุญยนุชนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆและพี่ๆทุกคนนะครับดูความดกครับผม นี่ฮะสามเดือนครึ่งเดือนมา คลิปนี้สามเดือนครึ่งครับ เป็นไงครับดกไหมครับ ดกไหมครับเพื่อนๆดกไหม สามเดือนครึ่งครับเป็นไงครับดกไหมครับผม นี่ครับ อลังการงานสร้าง ดกครับ นี่ครับดกครับ ดูความดกของเขา นี่ครับทุกต้น ทั้งหมด ห้าสิบต้น ที่ทางสวนเราปลูกเอาไว้ครับ นี่ครับ ก็ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆนะฮะ ที่กดติดตามเป็นกำลังใจถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ ถูกใจก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกๆคนนะครับผมพี่ๆทุกคน ที่กดติดตาม ทางสวนเรานะครับผม อย่าลืมนะครับถูกใจก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ